หลักสูตร DDI เราเน้นสร้างผู้ประกอบการหรือเน้นสร้างคนที่จะไปเป็นเจ้าของธุรกิจ โดยเราเน้นที่ธุรกิจสตาร์ทอัพ การเรียนรู้อ่ะมันต้องเกิดจากการลงมือทำจริง เพื่อที่จะได้ลงมือทำธุรกิจจริงของตัวเองได้ ต้องมองก่อนว่าการทำธุรกิจมันต้องมี skill อะไรบ้าง แกนก็คือธุรกิจเนาะ ตามมาด้วยอะไรอีก ธุรกิจทุกวันนี้มันถูก drive ด้วยเทคโนโลยีหรือดิจิทัลมาก ๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นแกนที่ 2 ที่สำคัญสำหรับการเรียนรู้ของเรานะคะเรื่องที่ 3 แน่นอนเรามีความรู้ธุรกิจ เรามีไอเดียธุรกิจแล้ว เรามีเทคโนโลยีมาช่วยแล้ว แต่ถ้าเราไม่ได้สามารถสร้างความแตกต่างทำให้เป็นจุดเด่นของ business ของเราเนี่ย มันก็คงจะยากที่จะไปแข่งขันเนาะ เพราะฉะนั้นแกนที่ 3 เราก็คือการทำเรื่องของ creativity หรือ design ที่สำคัญนะคะ ท้ายที่สุดเลยก็คือเรื่องของ soft skill คุณจะต้องเรียนแบบไหนที่เกิดจากการลงมือทำจริง เพราะฉะนั้นในคลาสของการเรียนเนี่ยเราไม่เน้นการสอบ ถามว่าในจริงๆ เราทำธุรกิจจริงๆเนี่ยเราไม่สามารถหาข้อมูลข้างนอกได้หรอ ไม่ใช่ถูกไหม เพราะฉะนั้นการที่จะดูได้ว่าเราทำเป็นหรือเปล่า เราได้หรือเปล่าเนี่ย อาจารย์ไม่เชื่อว่าวัดผลประเมินผลด้วย examination หรือสอบเนี่ยมันช่วยได้ดีที่สุด แต่การลงมือทำจริงต่างหากล่ะที่มันจะช่วยให้เรียนรู้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเน้นการวัดผลประเมินผลจากการทำ assignment ทำ project ทำ workshop ในคลาส เราเน้นให้มากถึง 80%เลยนะ แปลว่าเราก็จะต้องมี classroom environment ที่มันส่งเสริมกับการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำในชั้นเรียนด้วย เราก็เลยมี smart classroom นะคะ ที่นักศึกษาเนี่ยสามารถมาแชร์ไอเดีย ออกความเห็น brainstorm รีดออกมาจนกระทั่งเป็นผลงานส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งของ DDI ก็คือโมเดล Sandbox ให้เป็นพื้นที่ในการลงมือทำธุรกิจสตาร์ทอัพจริงขึ้นเวทีประกวดไอเดียธุรกิจกับเราเลย และคุณก็จะได้มีโอกาสรับ Seed Funding ไปจากหลักสูตรของเราด้วย พอเด็กเข้ามาเนี่ยปี 1 ปี 2 เราจะวางแผนการเรียนให้เนาะแต่พอปี 3 แล้วเนี่ยเราบอกเลยว่ามันเป็นอิสระแห่งการเรียนรู้ที่แท้จริงของนักศึกษาเลย เพราะว่าในชั้นปีที่ 3 เนี่ยเขาสามารถเลือกเรียนสิ่งที่เรียกว่า personalized track ก็คือเรียนวิชาอะไรก็ได้ที่เขาคิดว่าเขาสนใจและเขาสามารถนำไปต่อยอดธุรกิจของตัวเอง หรือแม้แต่จะกลับไปต่อยอดธุรกิจของที่บ้านก็สามารถเลือกเรียน personalized track ได้ในชั้นปีที่ 3 นะคะ ทางเลือกที่ 2 ก็คือไปทำ internship หรือไปฝึกงานกับบริษัท partner ของเราได้นะคะ ทางเลือกที่ 3 การได้มีโอกาสไปมีประสบการณ์ในต่างแดนในต่างประเทศนะ ซึ่งเรามี partner ก็คือมหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษ แล้วก็มหาวิทยาลัยในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่เราเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยเลือก option ที่เรียกว่า double degree หรือแม้แต่จะเป็น triple degree อีก option หนึ่งนะคะก็คือกลุ่มนักศึกษาที่ชอบทำธุรกิจแล้วก็อินกับธุรกิจสตาร์ทอัพของตัวเองที่ทำในชั้นปีที่ 2 ถ้ารู้สึกว่าเรายังต้องการให้ทางหลักสูตรของเราเนี่ยดูแลอย่างใกล้ชิดอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็สามารถเลือกสิ่งที่เรียกว่า entrepreneur track ได้ในชั้นปีที่ 3 เราก็จะมีการ Customize คอร์สเรียนนะคะในชั้นปีที่3เนี่ยให้มันฟิตกับกลุ่มธุรกิจสตาร์ทอัพของนักศึกษาที่ เป็นผลมาจากโมเดล Sandbox หรือว่าชั้นปี2เนี่ยที่เขาได้ทำ Sandbox ตรงนี้ให้เขาได้สามารถต่อยอดธุรกิจของเขาในชั้นปีที่ 3 และยังอยู่ภายใต้การดูแลของ หลักสูตรของเรานั่นเอง